สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ก้อยก็จะพามาทำเมนูนมสดสตรอเบอรี่ โดยที่ก้อยจะใช้สตรอเบอรี่ที่เป็นท็อปปิ้งของ Juniper นะคะ วันนี้เราก็มาเริ่มทำกันเลยค่ะ เรามาดูส่วนผสมของเราเลยนะคะ ส่วนผสมของเราก็จะมี Juniper Topping Strawberry ค่ะ นมจืดของคาร์เนชั่นนะคะ นมข้นหวานของคาร์เนชั่นค่ะ เมจิกน้ำนมโคพาสเจอร์ไรส์นะคะ และผงคอปนะคะ เรามาเริ่มชงกันเลยนะคะ เตรียมแก้วชง แล้วเทเมจิกน้ำนมโคพาสเจอร์ไรส์ 130 ml นมจืดของคาร์เนชั่น 20 ml นะคะ แล้วคนให้เข้ากัน ใส่ผงคอป 2 ช้อนนะคะ แล้วนำไปสตีม 10 วินาที เพื่อทำความร้อน เพื่อให้ผงคอปละลายนั่นเอง ก็จะได้ออกมาแบบนี้นะคะ จากนั้นใส่นมข้นหวานคาร์เนชั่น 30 ml แล้วคนให้เข้ากัน แล้วเตรียม Juniper Topping Strawberry 30 ml แล้วเทลงไปใส่ในแก้ว 20 ออนซ์ได้เลยค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วเติมน้ำแข็งลงไป เทนมที่เราชงลงไปได้เลยค่ะ คนเล็กน้อยนะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ปิดฝาได้เลยค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ชมคลิป ฝากกดติดตามเพจกาแฟสด T&K และ YouTube กอก้อย Channel ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ